กับคู่กับให้ไม่ธรรมดาเอาเดี๋ยวมันมาให้ลูก
มันจักเดือนนี่
เอาสองมือครับ
มันจักเดือนนี่
อันนี้ครับประมาณ4 เดือนครับ
เนี่ย
แม่นแต่ว่าขันสมบูรณ์มันกะ นั่นจังน้อยนะเป็น
หนึ่ง สอง สาม ครับผม
ประมาณ 20% 21% ตุ๊ หยวงสิมันแต่มันเจ็บจังสิเด้ อันนี้ครับ
มีตลาดลง
ตลาดแบบไหนตลาดบางซื้อบางหยังติ
เออเออ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้นะครับก็มาส่งหนูนะครับเนาะของลูกฟาร์มเนาะอยู่อำเภอคูเมืองเนาะนะถ้าจำบ่ผิดนะฮะในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะก็ค่ำๆจังน้อยนะครับ ประมาณ5 โมงกว่าเนาะเพราะว่านะครับมื้อวานอยู่เพชรบูรณ์นะครับเนาะก็ไปซื้อหนู ของทีมงานนะครับเนาะอยู่เขาค้อนะครับมาส่ง ลูกค้านี่ละนะครับลูกค้าประจำนะครับอยู่ในเมืองขอนแก่นนะครับเนาะ วังเที่ยงนะครับเนาะ ก็ไปส่งหนูนะครับเนาะ มาส่งหนูเพิ่นบ่ครบเนาะมื้อนั้นขาดอยู่ประมาณ10กว่าตัวนี่ล่ะตัวแม่นะครับเนาะอยู่อำเภอโนนสูงนะครับเนาะจังหวัดโคราชเนาะไปส่งหนูจากโคราชนะครับก็ตีรถมาคูเมืองเนาะก็ไปฮอดเพิ่นประมาณบ่าย 2กว่าบ่าย 3นะครับเนาะกลับมาบุรีรัมย์นะครับก็ห่างกันประมาณ100กว่าโลนะครับเนาะก็เลยนะครับมาค่ำนะครับเนาะเพราะว่าเมียนะครับเนาะเพราะว่าหมู่บ้านอยู่เหนือนะครับเนาะมื้อนี้มาอีสานเป็นจังซี่เนาะ นะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะเดี๋ยวนะครับจังไดก็เดี๋ยวไปพาเบิ่งไปเบิ่งนะครับเนาะของฟาร์มนะครับเนาะของลูกฟาร์มกันนะครับเนาะกับเด็กน้อยนะครับวัยรุ่นนะครับเนาะกับบ่น้อยดอกนะครับกับวัยรุ่นเนาะคิดไม่สร้างไม่นะครับ ก็อยากจะลงทุนเลี้ยงหนูนะครับก็สอบถามผมมาโดนเติบแล้วละนะครับเนาะประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับเนาะก็นะเพิ่งมีโอกาสนะครับเนาะก็เพิ่งมีโอกาสนะครับเนาะได้มาอยู่บ้านนะครับเนาะได้สร้างแปลงนะครับ บ่อเลี้ยงหนูนะครับเนาะเดี๋ยวจังใดก็จังไปเบิ่งบ่อนะครับไปเบิ่งฟาร์มไปพูดคุยกันนะครับเนาะว่าอยู่ไสนะครับเนาะว่าวัยรุ่นนะครับเนาะจากไฟแรงขนาดใดนะครับเนาะเดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งบ่อกันนะครับเนาะ จังซี่นะก็ต้องให้มันใส่เวลาในการปรับสภาพก่อนแต่ว่าทับก็คือตัวผู้มันก็อยากทับตั้งแต่มื้อนี้ละ แต่ว่าที่ว่าตัวแม่มันสิยอมบ่ จังซี่เนาะบางเที่ยก็ทับกันบ่ทันติดก็ต้อง ผ่านไป อีกอาทิตย์หนึง2 อาทิตย์ก็คือจังงัวแล้วเนาะมันก็มีการทับกันเที่ยหนึงสองเที่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ นี่เนาะ6 ตัวเนี่ย คนละพอละแม่ แต่ว่าเป็นพ่อเดียวกัน เลี้ยงน้ำกันตั้งแต่น้อยจังซี่นะว่าโอกาสที่มันจะมากัดกันสูงจังซี่ไหมเป็นบ่อนี่แต่อันนี้ก็คือมันตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่าคือจังไดก็คือ เลี้ยงมาน้ำกันอยู่แต่ว่าบ่อเนี่ยเลี้ยงมันขุนใหญ่กว่าหมู่มีบ่อใดที่ว่าตัวแม่มันทับบ่ติดหรือว่ามันบ่ท้องก็คือ จังสลับตัวผู้บ่อนี่ไปใส่ของบ่อนี่ที่อยู่ทางหน้านี่จังซี่ไหม เนี่ยสิบ่แม่นว่าทับกันแล้ว ตัวผู้บ่แม่นว่าสิทับแล้วสิเป็นจุดตัวเด้ครับบางตัวมันก็บ่เป็นเพราะอายุมันบ่ทันได้จังซี่ไหม
สลับกันเอา
จังสลับกันเบิ่งแต่ว่ากะปล่อยไว้ประมาณจัก คนละเดือนหนึงหลังจากนี้ก็คือเริ่มออกครับ แล้วก็ปล่อยไว้ประมาณจักเดือนหนึงนี่ละ หลังจากนี้ก็คือสิทยอยออกเพราะว่าหลังจากนี้ก็คือออกลูกเรื่องสุดคือ24มื้อ ถ้าบ่ตกใจบ่มีปัญหาครับบ่คู่บ่ให้แต่ถ้าระแวงตกใจมันก็คู่ก็ให้เป็นธรรมดาเอาเดี๋ยวมันมาถ่ายรูปหน่อย
มันจะเดียนนี่
มาต่อสองมือครับ
มันจะเดียนนี่
อันนี้ครับประมาณ4 เดือนครับ
เนี่ย
แม่นแต่ว่าขันสมบูรณ์มันกะ อันจักน้อยนะเป็น
หนึ่ง สอง สาม ครับผม
เอาหยังให้มันกินแน่
อันไหน
เนี่ยมัน
กะเงี้ยมันกะบ่มีหยังหลายกะข้าวเปลือกเขานี่ล่ะ แต่ว่าอยากให้มันสมบูรณ์แน่กะหัวหันหมูน้อยครับ แม่นครับ เป็นหยังคือให้หัวหันหมูน้อยเพราะว่า มันจะมีนม ในหัวหันหมูน้อย ประมาณ 20% 21% ตัวผู้หมดครับตัวผู้หมดที่ลงตัวผู้หมดก่อน หันลงตัวเมียไปก่อนเนาะตัวผู้ตัวเมียมันจะห่วงบ่ตัว แม่นลงต่างกันแค่บ่กี่
วินาที
วินาทีก็ซ้ำครับ
ต้องให้ตัวผู้ลงก่อน
แม่นครับตัวผู้ลงก่อนให้มันไปลี่ไปส้นไปแลนอยู่หันก่อน อันนี้เพียงหน่อยนะครับอัน บ่นี่บ่แรก ขันใส่แล้วหนูเงียบแสดงว่าเพียงพอแต่ขันใส่แล้วหนูคู่แสดงว่าเพียงหน่อยหาบ่ หาเนาะ หาครับ ตรงนี้ของนี่ตรงนี้เลียดทั้งสี่ไหม
มันกัดก็ดีตัว
กัดก็ตีทั้งสี่นะมันก็เป็นธรรมดาของเขาเด้แตงงัวคือกันนั่นละ
ตัวเนาะสัตว์ป่าเนาะ
สัตว์ป่าแตงงัวเขาโอ้ยยางน้ำกันนี่เกิดส้นห่อมันหยวงสิมันจะมันเจ็บทั้งสี่เด้ เอา
มีตลาดลง
อันนี้ครับ
มีตลาดลงอยู่
ตลาดแบบไหนตลาดบางซื้อบางยังติ
เออเออ
มีอยู่บ้านผมมันจะมีตลาดนัดของป่า เขา จะมีพ่อค้าเขามาซื้อจังซี่นะ
โอ้
แล้วแต่ผู้ลางคนเด้
เออ
บางคนน่ะคืออาทิตย์ละ10 โล
เออ
แต่ว่าบางคนน่ะคือมา2 อาทิตย์50 โลจังซี่ไหม มันก็แล้วแต่คนเนาะ มันแล้วแต่ตลาดของผู้นั้นพร้อมจังซี่นะ
เออ
บางคนมันก็ไปขาย นัดยามมื้อแลงจังซี่ไหม
เออ อันเขาไปเฮ็ดเอาเอง
แม่นครับ
เขาบ่ได้เฮ็ดให้เขาอะ
ก็คือเฮ็ดเอาเองมันก็ถึงเนาะ อันคันเฮาเฮ็ดให้เฮาก็ต้องบวกค่าเฮ็ดเด้
เออ
ตัวละ15 บาท20 บาทก็ว่าไปเด้ มันก็แล้วแต่พื้นที่เด้ครับ แต่ละพื้นที่ว่าจะบวกจังไดเด้อ เพราะว่า บางคนเพิ่นมีเงินเพิ่นก็อยากกินสำเร็จกินสำเร็จแบบไหนพร้อมเฮ็ดพร้อมขัวจังซี่แหม
เอา
บางคนเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นก็อยากได้หลายจังซี่แหม
เออ
เพิ่นก็อยากได้
เอาไปเฮ็ดเอง
เอาไปเฮ็ดเองจังซี่นะ
แต่ ดงดงอยู่
เฟียงมันพอสินะครับอยู่กับหมู่หลายจังซี่เด้อ แต่คันอยู่กับหมู่หน่อย อยู่แบบบ่กี่ตัวจังซี่แหมเฟียงหน่อยก็หายเด้ เพราะมันตกใจจังซี่แหมเพราะว่าทางแต่ละหม่องคือกันเด้ จับได้จังซี่บ่อยู่นี่
โอ้ยเพิ่นเอามาให้คู่หนึ่งจับได้อยู่ตัวผู้นี่แต่หมู่ตัวแม่มันจะ
ครับ ยังให้แม่นบ่
ให้แล้ววะ
มันก็ เป็นธรรมดาของสัตว์ครับสัญชาตญาณเขาก็สิประมาณนั้นแหละ ตัวผู้มันเป็นเพศ มันก็ขี้ข้ามันก็อ้วนมันก็เศร้าหายไปจังซี่แหม ตัวแม่มันขันบ่ขันมีลูกหรือหยังเสียมันจังสิเศร้าหายหรือว่าก็ยังหายอยู่เด้ มันก็แล้วแต่สิค่อยๆปรับสภาพไป แต่ว่าหนูสิคุ้นก็คือ คุ้นแต่น้อย บ่แม่นว่าอยู่ใหญ่แล้วจังสิมาคุ้นครับ มันได้ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงอีก สองบ่มันบ่ เอา แม่นจักตัวอยู่อีกตัวอีก3หรือ4ตัวนี่ล่ะเอาตัวนี้ไปใส่บ่อหนึ่ง แล้วอีก3-4ตัวอยู่ท้ายน่ะเอาใส่บ่ออยู่ท้ายไปเลย เพราะว่ามันอยู่กรงเดียวกันแต่เอาเฟียงใส่จักหน่อย คันเขามีบ่อเขาก็จัง แยกออก เพราะว่า เขาก็เอามาแถมไว้เนาะก็ให้มันถือใจผู้ซื้อเด้ บ่แม่น
เครื่องไปให้
เอาเฟียงไว้ใส่ก็คือบางเทีก็คือผมอยากมันตายพิษอากาศจังซี่แหมก็แถมไว้ก็ได้หลายสิมันก็ดีกว่าได้น้อยแม่นบ่ล่ะ
เอารถคันออกไปทางละ
ถ้ามันตายปึ๊บนี่ผมก็บ่สามารถมาเคลมได้จังซี่เด้ต้นทุนในการมามันสูงกว่าพอออกมาเพียให้จังซี่แหม เอา
น้ำมันรถ
แม่นค่ะน้ำมันรถตัวนี้แพงๆ3ตัวถึง4ตัว3ตัว
เดี๋ยว
4 ตัว แล้ว4 ตัวก็แสดงว่า20 24ถึง25 4 ตัว22 20ว่า22กันบ่แสดงว่า25แม่นบ่
26ครับเดียวตัวใด
แม่นบ่4 ตัวไปแล้ว26เนี่ยเอาก็แถมไปครับนี่แล้วผมก็นับ24อยู่แต่ว่านับไปนับมาก็ได้26บ่ มันเป็นจังซี่ครับ อันได้หลายบ่ย่านนี่ครับย่านแต่บ่พอ บ่พอแล้วปวดหัวโลดโอ้ยจังได๋เนาะจังสิไปเอามาส่งเพิ่นได้จังซี่แหม
มันไก่จริง
ไก่จังซี่นะ
มันไก่
แม่นนะเอาตัวผู้26เนาะครับแล้วเบิ่งตัวแม่เด้อบัดนี้
ได้
น้อยโพดน้อยโพดครับ3 ตัวโล
3 ตัวโล
เขาจะถามว่าจะเอา3 ตัวโลหรือ 2ตัวโลก็บอกเลยคนที่ขายน่ะ
2 ตัวโล
คนที่คัด
โอ้ ก็คือมันก็แล้วต่อเนาะบางคนก็อยากได้หลายตัวครับ ก็เบิ่งเอาใส่แล้วก็เบิ่งเด้อ จังเคลียร์เบิ่งว่าอันบ่ใดตัวผู้เนี่ย บ่สูงใหญ่ปานใดจังซี่แม่หรือว่าตัวเมียตัวเนี้มันใหญ่คักโพดจังซี่นะเพราะว่าใน20ตัว30ตัวมันต้องมีตัวเมียที่ไปเด่นๆใหญ่ก็เขาเป็นตัวหนึ่งสองตัวเด้ ตัวนั้นที่ถ้าบ่ค่อยติดถ้าบ่ได้ตัวผู้ที่ใหญ่อีหลีจังซี่แหม
ต้องเอาอันนี้ใส่กัน
ต้องเอาตัวใหญ่มาคุมตัวใหญ่เด้ครับ
กันโดด
<laughs> เอา กันนั่นนี่ครับ
เห็นว่าเนี่ยไป
ขันโดดใส่ยังไปคุ้มจับบ่ได้เด้
เบิ่งฟ้าเดี๋ยวกระโดดใส่สิมันบ่จับบ่ได้
จนกว่ามันจะหลีเฟียงเลยครับต้องจับมัน จับมันตัวนี้ออกก่อน ก็คือจังคนละเนาะมันก็มีตัวดื้อตัวบ่ดื้อนะครับเนาะ ตัวดื้อมันก็สิระแวงตกใจ ตัวบ่ดื้อมันก็ ลีอย่างเดียวครับ
เนี่ยไม่อยากซื้อถึงอยากเลี้ยงมันซื้อน้ำอยู่ติดต่อเพิ่นเลี้ยงเรื่องพร้อมพอเฮ็ดไว้
ได้หลายอันนั่นอยู่ที่เนาะเดือนหนึ่งก็สิได้หลาย
นั่นหลายกรมอยู่เด้สต็อกว่า
บาทที่ว่า ฟาร์มใหญ่คักปานนั้น ได้น้ำพอพันแม่พัน
มันก็แล้วแต่ช่วงนี้ครับ มันก็แล้วแต่ช่วงนี้บางเทีก็คือเฮาฟาร์มใหญ่เนาะเฮาบ่มีเวลาเลี้ยงเฮาไปให้แต่หัวอาหารมันเสียกำไรมันก็น้อยอยู่เด้ แต่คัน ฟาร์มใหญ่เฮามีเวลาเลี้ยง ไปหาอาหารที่ว่า มาลดต้นทุนได้บ่แม่นว่ามื้อนี้ก็ให้หัวอาหารมื้อนี้ก็ให้หัวอาหาร คันให้แค่ผมมื้อละ3สอบวันนี้อาหารมื้อละ3สอบเราแสดงแล้ว นี่นะมันก็แล้วแต่ช่วงนี้ครับช่วงนี้ขายพอไม่พันมันก็ให้ได้จังซี่แหม ช่วงราคามันบ่ดีหนาฝนจังซี่ มันก็หาแนวมา เสริมมันมาลดมันครับ
หาหญ้าหาหยัง
แม่นครับ สิไปให้แต่หัวอาหารก็ให้ได้ครับไงเป็นหยัง แต่ว่าราคามันแห่งบ่ดีเด้จังซี่แหม ไงไปราคามันก็100 กว่าบาทจังซี่แหม แต่คันไงถึงยามเนี่ยมันก็มีราคาเด้ครับ คือจังเขานี่ล่ะคันเฮ็ดเขาหน้าปีนี่ก็ถูกเด้แต่คันเฮ็ดหน้าปังได้นี่ก็ ต่างกันหลายบาทอยู่เด้ครับ เห็นบ่คือกันนี่แหละหนูคือกัน
อันยามใดมีเห็ดมีปลาหนูก็อาจจะถือ อันยามใดบ่มีเห็ดมีปลามีผักมีหน่อหมอกหน่อไม้นี่หนูแพงครับ แต่เดี๋ยวนี้แหละหนูแพงครับไปหาเทศกาลนี่แพงๆนี่
ยามแลง
แม่นแม่นครับ มันแพงเพราะมันบ่มีน้ำกินก็ธรรมดาครับ
หน่อไม้นี่มันกินบ่
กิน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 ครับโปรตีนนั่นเสีย คือจังเฮานี่แหละกินหยังก็ได้ครับแต่ว่าคันบ่กินของมันก็บ่อยู่ท้องเด้
เลี้ยงหมูกระทะกับแซนด์วิชแพงไงแล้ว
<laughs>
อย่างที่เปลี่ยนทุกมื้อแล้วก็เรียกกระทะก็ซื้อ
ซื้องัวเปียงมาเลี้ยงหลายโอ้ยบ่ซื้อแม่มาดอกงัวงัวได้เกี่ยวหญ้าตัวไปว่าอีก
เอา งัวนี่ต้องพาไปเลี้ยงซุมื้อเด้ครับ
นั่นล่ะมันได้ไปเกี่ยวหญ้าตัว
หนูนี่บ่ได้พาไปเลี้ยงเด้แต่ว่าเขาก็ต้องมีต้นทุนในค่าอาหารมาจังซี่นะ งัวนี่บ่มีต้นทุนค่าอาหารนะครับแต่ว่านี่เมีย
เออ ไปหาได้เกี่ยวหญ้าตัวยายเหรอ ยังหนูนั่งอยู่เงี้ยนี่ล่ะคุณว่าซั่น หาบ่ยากคุณว่า โอ้ยแต่จะลงทุนมาเป็น30,000แล้วเด้บัด
ธรรมดาครับธรรมดาเพราะว่าเฮ็ดหยังหนูลงทุนหมดแต่ว่าบางคนก็ว่าเอ้าภาษาเลี้ยงหนูซื่อๆก็ลงทุนแพงแท้เอาก็อยากได้
เออ เออ เอ้ยจะแต่ว่าจะเทียบพื้นกับกองสี่พอกับกองแม่นบ่ล่ะ
แทนครับ
เท่าไรบาท ตัวละว่าซั่น30,000กว่าพุ่นเด้นี่
กาแหละครับอยู่หั่น
แต่ซื้อซอซื้อเทพื้นก็เบิดหมื่นแล้วเนาะ
ครับ200จังซี่นะถ้าคันเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็อาจสิตัวละ300 400ไปจังซี่แหม
แต่ว่าอันอยู่นี่เขาขายอันหมู่เขาเลี้ยงเขาบ่มีรับมาเลี้ยง40บ่30บ่เขาขายกิโลละ200
ครับ มันแล้วแต่ตลาดของแต่ละคนเนาะครับวัยรุ่นมันก็มีพอฮู้อยู่ว่าช่องทางตลาดเป็นจังได ส่วนมากก็เฮ็ดแล้วก็อยู่ประมาณนี้ละโลละ200นี่ละ
เขาเฮ็ดให้เรา
ครับ
นั่งมองก็ โลละ200คิดค่าเฮ็ดต่างหาก
แม่นครับค่าเฮ็ดตัวละ10 บาท15 บาท20 บาทไปเด้
เออเขาเอาตัวละ20 บาทโลละ20
ครับ
บาท
เป็นจังซั่นล่ะครับ ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ซื้อคือเก่านั่นล่ะ
เห็นเขาลงเฟซย่างขายเนาะ
ครับ
แถวมุกดาหารเนาะ
ครับ
โอ้เป็นตาแซ่บเพิ่นว่าซั่นดอก แล้วพากันคุ้มอยู่ว่าซั่น
เอา
เอามาลองถือลองถืออยู่นี่กูนึง
คุ้ม บ่ได้เด้ครับมันคุ้มมันหายเด้
พวกนึงก็จับไปว่ากันเหรอวะ ญาติบ่ว่าครบให้เอาไป แม่ลูก ออกลูกได้จักประมาณจัก2 อาทิตย์กว่าๆนี่
ครับ
ลูกละ หาโตหนึ่ง
เอาห้องให้เขาเปลือกได้ครับมันก็อาจจะเป็นจังซั่นล่ะมันท่านได้สมบูรณ์จังซี่แหม หรือว่าหนูสาวจังซี่นะก็เลยให้ลูกน้อย จังซั่นล่ะครับ
เอาซุ่มดาราคุณมาตั้งให้มัน
ผมไป บอนี่มีตัวผู้สี่ตัวห้องก็เป็น ตัวผู้สี่ตัวก็เป็น22 22บอนบ่ ครับ เออกันใช้บอที่ไทยเป็น22เนาะ ครับ ครับ ครับอยากได้หนูฟันอีหลีครับอันไหนอันเขาจังมัน
เล้งเลยเล้งเล้งเอาทอก็เฮ็ดบ่ทันซั่นเด้
อันไหนอันเขาไปจังมาเพิ่มเติมเอา
ต้องสามเที่ยพุ่นจังได้20บ่เนี่ย
มันแก่งปะ
แจ้งแจ้งอยู่
แก่งอยู่เนาะ
แต่ว่าต้องสามอันสามเที่ย
อันนี้นะครับเนาะอันนี้เป็นสัญญาเด้อสัญญากับที่มีอยู่2ใบนะครับเนาะใน2ใบประมาณนี้แหละก็คือ บ่ได้ผูกมัดเอียงนะครับเนาะขายได้อยู่ไส นะครับเนาะได้ราคาดีกว่าคือขายหมองหันได้เลยบ่ว่ากันนะครับรับประกันให้บ่ต่ำกว่าโลละ150 บาทแต่ก็คือผมมาจับทีละเทียผมขออยู่ประมาณ100 กิโลขึ้นได้บ่100 กิโลขึ้นได้บ่แล้วก็ประมาณ ตัวละ6ขีดขึ้นได้บ่200ตัวจังเสียอาจจะ6ขีดอยู่150ตัวตัวนั้นมันอาจจะมี3ขีด มี4ขีด มาแน่มันก็เป็นธรรมดาแต่ว่าคือผมรับประกันราคาแต่ว่าต้องมีแบบ บันทึกประวัติให้ผมแน่บันทึกประวัติจังไดว่าสมมติผมมาส่งมื้อนี้นี่ละก็เขียนวันเดือนปีเกิดหนูมื้อนี้ละเอามาส่งหนูก็อายุประมาณ4 เดือนผสมกับมื้อนี้ละนะครับเนาะบัดนี้คลอดกะมันคลอดบ่ซ้ำกันอยู่แล้วบางตัวก็24มื้อหลังจากนี้คลอดบางตัวก็เดือนนึงหลังจากนี้คลอดก็คลอดบ่ได้จักโตเนาะ ในคอกเนี่ยผสม20บ่20 22บ่เนี่ยสมมติว่า22บ่เนาะคลอดได้จักโตผู้แม่จักโตนะครับมันใหญ่แล้วก็ยังเช็คก็เช็คจำนวนให้ผมแน่กับประวัติก็เขียนไว้จังซี่ล่ะขายไปแล้วก็บ่ได้ว่าก็ลบออกแต่ว่า ถ้าบ่ทันขายถ้ามีอยู่ก็คือบันทึกไว้ผมแน่เพอบางคนก็คือซื้อหนูน้ำเฮาประมาณนึงแต่ยามขายมาหลายก่อนที่ซื้อไปเพราะว่าราคาเฮารับประกันไว้สูงจังซี่เนาะถ้ารับประกันให้กันให้ก็คือ บันทึกประวัติให้นะครับก็คือรับประกันให้กันได้ก็คือขอที่ประมาณ100 กิโลขึ้นหรืออาจจะบ่ถึงก็ทักไปบอกก่อนแต่ว่าก็ประมาณ6 ขีดขึ้นก็ทักไปบอกก่อนบางทีผมอาจจะผ่านมาฝั่งนี้ก็อาจจะบ่ถึงจำนวนที่ผมตั้งไว้ก็ต้องคุยกันเนาะแต่ว่าก็คือถ้าผมตีรถขึ้นมาจากขอนแก่นเนาะผมก็คือนี่แหละครับขอที่ประมาณ6 ขีดขึ้น อาจจะประมาณเวลาเกือบ200โตเพราะมันจะได้100 กิโลเนาะในลักษณะแบบนั้น ก็มีประมาณแค่นี้อย่างอื่นก็คือบ่ได้ผูกมัดอีหยังคือรับประกันใน4 ปีผมขอแค่ประวัติหนูกับน้ำหนักหนูจำนวนหนูแต่ขายได้ละเทียเขาขายอยู่เนี่ยได้ราคาดีกว่าคือขายไป
ขายก็บ่ได้ว่า
บ่ได้ว่ากันเพราะว่าอยู่นี่ผู้นี้เป็นผู้ลงทุน
บ่ได้ว่า แต่ว่าบ่ได้ว่า
บ่ได้ว่าแต่ว่าบัดนี้ยามที่อยากจะขายผมเป็นบ่ แจ้งผมล่วงหน้าในสมมติว่าเขามี200ตัวแล้วล่ะ เขามีอยู่ประมาณเขาจะได้4 ขีด5 ขีดอีกประมาณเดือนหนึงอีกประมาณ3 อาทิตย์นะจะได้200ตัวที่น้ำหนักประมาณ6 ขีดขึ้นก็แจ้งผมไปก่อนผมก็จะได้
แจ้งล่วงหน้า
บันทึกไว้แต่ขันแจ้งผมแล้วมีคนมาซื้อก็ขายไปบ่ได้ว่า
ก็แจ้ง
แต่ขันไปบอกผมจ่อๆมือบางเที
ก็บอก
ผมอาจที่นัดผู้อื่นไว้แล้วจังซี่นะมันอาจจะบ่ได้ดังใจฟังนี่เอาเป็นหยังคือนานมาแท้นานมาแท้จังซี่นะแต่ค่ะหนูเฮามีน้ำหนักใกล้จะฮอดแล้วก็แจ้งไปแต่ถ้าขายได้ก่อนก็คือขายไปเฮาก็ยังยับกันไปยังคุยกันใหม่บ่ได้ว่ากันบางหัน
ก็แจ้งกันไปอีก
ก็แจ้งกันไปก่อนก็คือสมมติได้5 ขีดแล้วมีนี่ละ100ก็โต150เจีย200โตแล้วใกล้จะฮอดแล้วเด้ออีกประมาณเดือนนึงอันนาก็จะได้ก็แจ้งไปจังซั่นแต่บัดที่นี่ผ่านไป2 อาทิตย์มีผู้อยากได้เนื้อน้ำมีผู้อยากได้พ่อพันธุ์น้ำที่ราคามันดีขายพ่อพันธุ์มันก็ได้กำไรหลายกว่าก็ขายเพิ่นไปก็บอกผมไปนะครับในลักษณะแบบนี้แต่บัดที่นี่ผมนัดมือแล้ว มือนี้เด้อมือนั้นเด้อ แต่ว่ามีคนมาซื้อมาจองก่อนก็ขายเพิ่นไปบ่ว่าแต่บ่แม่นว่าอันมื้ออื่นถ้าผมสิไปเนี่ยบัดที่นี่มีคน มาซื้อให้แล้วจังซี่แบบนี้มันก็แย่อยู่จังซี่นะแต่ว่าคือนัดมือแล้วบ่มีปัญหาหยังนัดมือสมมุติว่า นัดมือไว้ผมอาทิตย์หน้าเด้อแต่ว่าผมบ่ทันมาก็แจ้งมาก่อนว่ามีคนมาซื้อแล้วเพิ่นให้พ่อแม่พันธุ์ให้หนูเนี่ยได้ราคาดีกว่าก็ขายไปบ่ได้ว่ากันแต่มื้ออื่นผมจะมาแล้วจังซี่อีกมื้อนึงสองมื้อผมจะมาแล้วจังซี่นะ
อย่าจะขายตาหนากัน
มาขายแต่หน้ากันจังซี่นะก็คือ
<laughs> มาพี่
ผมก็คือมันได้นัดไว้แล้วก็คือจองคิวไว้แล้วมันอาจสิเสียความรู้สึกเนาะว่าไงว่าเสียความรู้สึกเนาะ
เสียความบอกกัน เสียความ
บางเทีก็คือเขาอยากได้หนูแห้งจังซี่นะผมก็เลย ได้นัดเพิ่นไปแล้วว่าสิมาเอาเจ้านี้ไปให้เอาเจ้านั้นไปให้ในลักษณะแบบเนี้ยนะครับเนาะถ้าเป็นอาทิตย์บ่เป็นหยังแต่บ่เป็นวัน 2-3 มื้อก็หนากันนะครับในลักษณะแบบนี้เนาะอันนี้ก็คือเก็บไว้ก็บ่มีหยังไงก็คือบันทึกไว้นี่ล่ะ มีหยังก็ยังโทรถามผมสอบถามไปตลอดแต่ผมโทรไปผมบ่รับมันบ่เดี๋ยวยังไงผมโทรกลับมื้อนั้นนะผมแชทกลับอยู่ในไลน์เนาะก็ฝากไลน์ไปก็ได้ในลักษณะแบบนั้น ครับผมนะครับเนาะก็ไปส่งหนูเนาะของลูกฟาร์มนะครับเนาะก็เป็นที่นะครับเสร็จสิ้นลงไปแล้วเนาะก็นะครับเนาะก็ยังเป็นใบเรียนอยู่นะครับเนาะก็มันจะอยู่ม.5นะครับเนาะก็มีนะครับ พ่อกับแม่นะครับเนาะเพิ่นลงทุนให้นะครับเนาะเป็นค่าพ่อแม่พันธุ์เนาะส่วน ค่าบ่อนะครับเนาะยายเพิ่นก็ลงทุนให้นะครับเนาะก็นะครับก็พูดคุยกันกับผมนะครับกับโดนพอสมควรครับก็ประมาณ2 เดือน 3 เดือนเนาะทดลองเลี้ยงมาแล้วก็ประมาณคู่หนึ่งสองคู่นี่ละทดลองเลี้ยงมาแล้วก็ประมาณ3 เดือน 4 เดือนได้ออกลูกจนตัดสินใจแล้วเนาะครับเนาะว่าเลี้ยงนะครับเนาะก็สิไปได้แน่นอนนะครับเลี้ยงเป็นเงินแน่นอนเนาะก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่นะครับในการทดลองเลี้ยงนะครับเนาะในการตัดสินใจนะครับเนาะก็พอดีนะครับเนาะก็บอกกับพ่อกับแม่นะครับเนาะเพิ่นก็เห็นดีนำนะครับเนาะพ่อแม่เพิ่นก็ไปทำงานต่างจังหวัดเนาะนะครับเพิ่นก็เห็นดีนำเพิ่นก็อยาก ให้ลูกมีรายได้นะครับเนาะบ่อยากให้ หลังจากเลิกเรียนไปบังอื่นเนาะก็ได้พ่อมาเบิ่งหนูนะครับเนาะก็จะได้ห่วงหนูนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นก็สิเป็นรายได้เสริมนะครับเนาะยายก็เห็นดีนำนะครับเนาะในลักษณะแบบนี้เนาะก็นะครับได้ลงทุนเลี้ยงนะครับเนาะเป็นนะครับวัยรุ่นเนาะอายุน้อยที่สุดเนาะครับเนาะที่ผมไปส่งหนูมานะครับตลอด4 ปี 5 ปีนี่แหละนะครับเนาะส่วนมากก็อยู่ประมาณ25อัพเนาะอันนี้ว่าแต่ประมาณ15นะครับเนาะถึงโบโบนะครับเนาะก็ประมาณนี้ละนะครับเนาะเอาก็15 16 ปีนี่ละนะครับเนาะหรือ17ปีนี่ละเนาะม.5เนาะอะไรพี่เลยถืออยู่ เนาะก็พูดคุยนะครับเนาะพอสมควรก็เป็นแนวทางเด้อนะครับเนาะสำหรับผู้เลี้ยงหนูเนาะเป็นหยังนะครับอายุคือบ่ทันหลายนะครับคือการลงทุนนะครับหลากหลายหมื่นนะครับเนาะเฮ็ดทั้งค่าหนูค่าเทพกอกเทพพื้นค่าบ่ก็20,000กว่า30,000ไปพุ่นละนะครับก็มองเห็นนะครับโอกาสเนาะว่าเลี้ยงหนูนะครับเพิ่นเลี้ยงอยู่ในบ้านเนี่ยเพิ่นขายเพิ่นก็ขายโลละ200อัพแล้วเนาะครับเนาะเฮาเลี้ยงมาเฮาก็เลี้ยงออกลูกแล้วเพิ่นก็เลยเห็นโอกาสว่าถ้าเฮาเลี้ยงนะครับเนาะมันเป็นเงินแน่นอนพอเฮาทดลองมาเลี้ยง พอเฮาทดลองมาแล้วเฮาเจอปัญหามาแล้วต้อง3-4 เดือนนะครับเนาะในลักษณะแบบนี้ก็พูดคุยกับน้องมาโดนเติบอยู่นะครับเนาะเพิ่นก็เลยกล้าลงทุนนะครับเนาะก็เลยกล้าตัดสินใจ นะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะก็พูดคุยนะครับเนาะก็ฝากนะครับเนาะ คอมเมนต์นะครับเนาะสอบถามกันนะครับเนาะได้เด้อนะครับเนาะหรือนะครับเนาะฝากติชมนะครับเนาะกดแชร์นะครับกดไลค์นะครับฝากกด Subscribe เนาะกดกระดิ่งนี่แหละกดติดตามเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะให้ผู้ทำคลิปเด้อนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ผมหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะกาสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกาสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ 48,000นะครับเนาะ48,000นับก่อนเนาะครับเนาะนับก่อนเด้อ34,000หนึ่งสื่อขึ้นแต่ว่าปุ่นอ่ะสิ 5,000 เออสิ50,000ปุ่นอ่ะ
ขึ้นก็ได้ ซื้อขึ้นกลับอยู่
สื่อขึ้นกลับแม่พันไปเข้าเดือนหนึ่งไหม
จักเดือนละเนี่ยเขาเลี้ยงอยู่
เพิ่นว่า7 เดือนครับ
7 เดือนแต่
ดีบ่ดีบ่
อันนี้ครับ
ดีบ่ขึ้นบ่
ดีครับผู้เลี้ยงขึ้นคือขึ้น
ขึ้นนะ
ก็คือผมซื้อหนูได้หลายกำไรผมก็หลาย ผู้เลี้ยงได้หนูหลายกำไรก็มีจังซี่นะครับ
แม่น
ผม
อย่าเอาไปบ่หมดอีกไง
เรียกว่าไปว่าเหมือนนี่แย่ใจอยู่ครับเอาไปว่าเหมือน
แรงสด
ครับกาว่าจะอยู่ประมาณสัก2 กงมั้งครับกงผมเหมือนพอดีไง
โกงหมดพอดีเลย
สามกงผม30 กงก็อยู่ประมาณ400ก็โต400ไป500โต
เอาแล้วก็กงกันอยู่นั่นสองกงนี่
มันใส่กันบ่ได้ไงครับ มันใส่ผมก็คือใส่มาพอดีมันสิบ่โตล้มย้ำผมเรียน
บ่มันบ่ได้โอเคแหละ
แม่นแม่นแม่น
ว่าโอเค
21,200คิดตรงกันนี่เนาะ ทายไปบ่ครับทายไปแน่ทายไปไปคิดไม่แน่บัดฮอดบ้านจะได้คิดฮอดว่าไม่คิดว่าถึงตัวนี้บ่ได้โทรหาเนี่ยนะ
เจท่วงบ่
แม่นทายไปบ่ได้โทรหาผมเนี่ยว่าคิดว่าถึงตัวนี้
โทรหาเราไอ้โทรหาโทรหาโทรหาไง
พอได้บอกเพิ่นว่าเอาขายหนู
เป็นหลักฐานบ่
แม่นเอาเบี้ยมาเบิ่งเนี่ยขายหนูวันแรกเนี่ยจะมา20,000ซื้อมาหมื่นกว่าบาทนึงว่าเนี่ยตัวแต่ว่าลงทุนเหมือนหลายกว่านั้นนี่แหละ
จักได้อิหยัง
นับเบิ่งเนาะครับเนาะนับเบิ่งก่อนเนาะอันนี้ครับนับเบิ่งก่อนเด้อ
จักได้อิหยัง
เอาเลยมาเรา
นับเอา
เนี่ยเจ้าของจะมาเนี่ย
โอ้ยผมก็มักแต่บอกนับเงินมานับนี่ไหมแต่ว่ายังเอาบ่คือเอา อันนี้ทอนผม300นะครับเด้อ
มีเงินผ่อนบ่ได้ให้ผ่อนนี่
โอ้บ่มีเงินทอนบ่ไปยังสั่น20,000เอาหมื่นคนกันสั่น
ให้ทอนให้หยังให้ไปเลยก็แล้ว
โอ้ยลดลงพ่อแม่ก็ได้ลดเดี๋ยวผมไปจัก200ก็ได้คือผมมาไกลเนาะ อันนี้ทอน300 นะครับเนาะ
ไปยังไง
ครับผมเนาะ ครับถูกต้องกันเนาะวันนี้เอาคงขึ้นได้บัดที่นี่ ว่าได้ดีใจนะโอ้ยขายหนูเบื่องวดละ20,000พุ่นนะแต่ว่าได้ตลอดคนลือคนซาได้ตลอดครับ
ลงทุนเท่าไรก็สร้างมันเนาะ
มันก็พอสิบ่ เพราะว่าผมดึงอันใดออกบุ1 2 3 4 5 6 7 8 9แสดงว่าอันนี้1 2 3 4 5 6 7ครับเนาะ ไปเบิ่งบ่มันหัวได้7นึงจะเฝ้าไป
ฮะ
ไล่เบิ่ง
อ๋อไม่หรอ
โอ้ย
10 8 9 16 17 600โอเค
เนาะ ต้องทอนเนาะ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม